ทำความรู้จักชาว CookieRun ถามมาตอบไป
เย้
งั้นเริ่มเลยนะสามสี่
ชื่ออะไรคะ วิงกี้ครับผม ชื่อเล่นล่ะ วิงครับ เล่น CookieRun มากี่ปีแล้วหรอ ไม่รู้สิ ลืมไปแล้วล่ะ วันเกิดล่ะยี่สิบเก้าพฤศจิอายุนะคะ ไม่บอกหรอก เพศของคุณล่ะ เจ้าของช่องเขาเป็นผู้หญิงครับ สูงเท่าไหร่เหรอคะ ไม่บอก เล่น CookieRun ภาคอะไรเป็นหลักงั้นหรอ Kingdom ครับ จุดเด่นละคะ
เป็นคนหล่อเท่
ไหนไหนก็ลองพากย์เสียงหน่อยสิ
เพราะงี้ไงฉันถึงได้เกลียดคุกกี้
ช่องของคุณคือ Winggy channel ครับผม ตอนทักทายพูดว่าอะไร สวัสดีครับผม ตอนจากลานะคะ
ไว้เจอกันใหม่นะ
อีโมจิที่ชอบใช้ ตามนี้เลยครับผม แฮชแท็กไลค์
ไม่มีอ่ะ
แฮชแท็ก fan art
เดี๋ยวเขาคิดแล้วกันนะครับ
fan name นะคะ ชาวพลเมือง สีโปรดล่ะ ก็ตามนี้เลยครับ ถนัดอะไรเหรอ
วาดรูปครับ
ไม่ชอบอะไร
เกรียนคีย์บอร์ด ถ้าจะได้จับแยกส่วนแน่
ลองบอกรักสักหน่อยได้ไหม
เออ รักทุกคนมากๆเลยนะครับ
ชอบคุกกี้อะไร
Number one ในใจคือเครป
ไม่ชอบคุกกี้อะไร ไม่มีหรอก
ชื่อในเกมล่ะคะ
มิเรียมิลแลนด์ครับผม
กิลที่อยู่นะคะ ไม่บอกหรอก เป็นสายไหนงั้นเหรอ
วาดรูปแล้วก็อ่านในเรื่องครับ
ชอบโหมดอะไรที่สุด
โหมดเนื้อเรื่อง
นับถือใครอยู่
เยอะเลยล่ะความฝันของคุณคือ
ความ โยต้องเข้า Kingdom ครับ ก่อนจากลาพูดอะไรส่งท้ายหน่อยแล้ว
สวัสดีครับทุกคน ผมวิงเอง ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็ติดตามเรามาเสมอนะครับ ผมจะพยายามต่อไป ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ